ปิ้งเอาโลดมัน อืม แซ่บๆพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง อย่าโมโหบัวมันนี่
โอ้เขาจะกินเป็นตอนเลย
โดโด อ่า เออพี่น้อง
<laughs> สบายดีสบายดีทุกคน
ถ้ากินจิ้วอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องครีมสาวลาว19เด้อพี่น้องมาพบพ้อกันยามแลงด้วยเนื้องัวสดๆเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เขาซื้อมาโลนึงพี่น้องโลละ100,000 กีบ100 200กว่าบาท
ตับหวาน
ตับหวานๆ
บางไอ้
มาลองกันว่าสักครีมสิกินได้หรือบ่มื้อนี้นะพี่น้องปกติสักครีมมักกินแล้วก็กินบ่ได้อีกซื้อมาให้เด็กๆกินเนาะพี่น้องเนาะซื้อมาให้ทีมงานกินอันเด็กก็ยืนลองสองลอยสั่งเนี่ย
เด็กๆที่มาทอนเจ้าไปพา
ดีเด้
<laughs> เห็นแนวกิน <laughs> มาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาสอดกันนะพี่น้องเนาะแจวกำลังเห็ด ในเจือ
เอาไหม
ผักกับขาเลยสดๆเลยอันนี้ล้างน้ำเรียบร้อยสะอาดเลยเนาะแล้วก็ผักเต็มกระโตก
กินน้ำนี่เยอะ มากินน้ำเนี่ย
ผักหลายชนิด10ชนิด
เยอะ
เดี๋ยว
กินน้ำเนี่ย
อีดาเมื่อบ่
สิมาซอย
ฮะ
เจ้าเข่งกับบ่นี่กิน บ่ค่อยกินนะพี่น้อง ซอยแบบนี้บ่แม่
ซอยบาง
ซอยแบบนี้บ่เจอ
ใส่บาง
เออซอยเป็น
โหอยู่ว่าซอยแบบนี้แล้วเนาะ
บาง เออ ซอยแบบนั้นแล้วก็เฮ็ด
มีนถ้ากระสือถือมือเซาอิงเลยเพิ่นมาหลิน
หายเมื่อเอาร้องอีกเลย
หายติ <laughs> ไปเบิ่งได้ไหม
ยาวแหละ มันจะร้องกับร้องพี่น้อง
<laughs> ตี มันร้องขี้มันตีได้ไหม
มันก็อยู่ว่าพวงแล้ว
ซาอิงมันร้องแม่พี่น้อง
เฮ็ดบางๆ
ตี
เฮ็ดแบบนี้บ่เจอ
เออเฮ็ดบางๆบ่ซอยเออเฮ็ดบางๆเออนั่นน่ะ
บ่เฮ็ดบ่เป็น
ๆบางโพด
เจ้าเผาอยู่เนาะ
บางแค่ไหน
เออบางๆแล้วมันจะคัก
มันขากดูแลจ้ะ
อืม เจียวอยู่ซะว่าเจียวว่าซั่นแล้ว
ท่านแหละ
บางฟังโพดบ่พี่น้อง
ตับกินบ่ได้กันเนาะ
มันแล้วอ่ะ
เออแบบ กินมันจะแบบว่า บางคนก็จะเอามักก็จะว่า
ปกติสนสักครีมบ่สู้กินนะพี่น้องแต่สิมาลองกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง แบบคืออยากนี่
เจ้าจีนแฮ่งบ่กินเลย
ชอบจิเป็นมือกลองให้เด้อพี่น้องมื้อนี้ มีนักกระสือแบบไปเอามือซะอิงซะก่อนหมู่หยอกก็บ่พวกว่ามือไปถือ ให้
คือแบบสิเฮ็ดซี้นแห้งนี่แหละ
ตีโตร้านข่อยหายเมื่อบอกแม่ อะไรจืกันเฮ็ดได้ได
ฮะ
จะเฮ็ดได้หนักแล้ว
เฮ็ดได้นี่บ่
มันเป็นนำซี้นบ่วะ
เป็นน้ำสีบ่พี่น้องสีถ้ากับขาได้นะ
มันสดเกินบ่จ๊ะ
ฮากะ
ซี้นมันสดเกิน
สดเกินบ่พี่น้อง เป็นส่วนเกินบ่
ตีนฮากะค่า
เดี๋ยวว่าแบบว่า
มันหนาปวดจากเห็นนะ
หาบ่หนาดอกเนี่ยบางๆ
อย่ามาตีกันเด้อพี่น้องเด้อสครีมบ่เคย
เอาให้มันบางๆอยู่นะ
สครีมบ่เคยเฮ็ดให้กิน
สายจุมือใหม่
เดี๋ยวสิซอยไว้ก็นอแจมมาตามหลัง
ในพี่น้องตับนะ
มีเครื่องในมีตับหวานนำ
อันนี้เขาจะเอิ้นว่าได้ก็ยอบ่
กินเบิดดูหยำกินเบิดนะ
ฮะ
อันนี้ซอยสินตอนขัวได้นะ
<laughs> ขนาดแหละ
เห็นก็จะกินอยู่ เนาะ
มุมดูพวกดิบๆนะ พอเยโอมุมในเฮือนแสดงมื้อนั้น
พ่ออย่างนี้
เนาะกัน
เดี๋ยวสิซอยอันตับหวานก่อน
ข้อบ่แข็งพอกินได้อยู่สิ
ซอยไปได้นะพี่น้อง ซอยไปได้เจ้า
ใส่นั่นละ
ไม่บอก
ตัวกินได้อยู่บ่บ้านตับน่ะ
ปาดก่อนปาดก่อน เออ
ตับตัวกินได้อยู่บ่
มีขาวๆว้า
ซาซิมิสิ
พี่น้อง
โอ้ย แกคือบ่เคยเห็นตัวกินนะ
เออซาซิมิสิ
เด้
เป็นตาหวาน
ว่าอยากก็ฮ้อนเลย
ข้าวหวานหรือแม่
เอาไว้เครื่องหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวต้องกินมาเบิดกับขัวนะพี่น้องสิ
นี่เอา
ไว้ให้มีเรื่องเครื่องหนึ่ง
เดี๋ยวสิซอย
ตับคนกินบ่เบิดอยู่แล้ว
เอามาสิไปจุไป
เจือปลาเลือไปเอาเจียมาเจือ
บ่จุบ่ได้
ฮะ
<laughs> จุบ่ได้
เย็นได้
แม่ แม่มาสู้มาดูแม่สิให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่
ว่าของแถแน่นอน
แจ่วมาเลยพี่น้อง
โอ้แจ่วซอยบังหอมใส่หน่อยเด้อ
เจือตาหวานเจือ
แจ่ว
ซีมได้ไหมนะ
โอ้โหหาสีฟาน
อาซีมก็ซีมโลด ห่อโลด
นี่แม่ตับมันน่ะ
ซีมก่อนหมู
ปลาโขดสดเลยเจือเนาะเจือมานางอีเพ
เดินไปแม่ไปกิน
มานางเบิ่งนี่
ห่อน่ะแม่ห้ามจับเอานะแม่ ซอยเครื่องในนะกว่าเกี้ย
บ่ต้องห่อจุ่มแล้วเข้าปากเลย
เอาให้ตับน่ะว่า ตับลองดู
ห่อใส่อันนั้นโอ้ซอยบังหอมใส่แน่ห้าม
อืม
นี่นะพี่น้อง แจ่วหาวคุ้นๆเลยจ้า เดี๋ยวซอยซีแหลกกับสิมาจุเลยนะพี่น้องเนาะ จ้ามาจ้าลงมือได้เลยจ้าที่เหลือนี่กินเบิดก็เอาไว้ขัวกินแรงพี่น้องให้มีแต่กินหลายหอบเนาะ
สองจานพี่น้อง
เอาว่าง
มาจุเด้อจ้ามาจุเด้อนี่เด้อนี่สดๆเลยนี่ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
เออ จุ
มาพี่น้องตับนะ มาพวงลองดูสีมือดูอะ
ตับกินบ่ได้
น่ะ ห่อค่ะห่อซะ
เอา
เอามาพักค่ะนะ
ก่อนหรอว่าห่อนะแม่
สายจุได้เดียวนี่นะว่ากินตับบ่ได้
พี่น้องในพักนะเจือ
ห่อนะแม่
เต็ม
กระโตกหนึ่ง10 ชนิดเพิ่น
เบิ่ง
มีดีบโหลดคลิปอยู่เจ้า
ว่า
เบิ่งมีเรื่องสีห่อลองเบิ่ง
แหลกอยู่เมื่อ
ปลากระโถงมีเนาะ
ไปซื้อมา
อืม
เด้อพี่น้อง
เออแน่ซะหน่อยนะ
ห้องแน่
ปลูกผักอยู่นั่นก็ดี มาได้มาล่ะ
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อ ซะหน่อย
เอาเด้อ ห้องแน่พี่น้อง
พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
เรียกพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาจุน้ำกันเด้อจ้า
มาเวียงแหละ <laughs> มาจุ
พักรวมมิตร
เด้พี่น้อง
แต่สนิท
อืม
เด้
แม่ยายเหลือง
มีเรื่องเห็น
พี่น้อง
ซะหน่อย
โอ้สายจุ
ฮ้อยอ
มา
สายจุเด้อพี่น้องเด้อ
ซะหน่อย
เนี่ย
ซะหน่อย
มัมมัม
มา
มา
กิน
<laughs> ว่าเดือนละค่ำมากินอยู่
กินน้ำยานี่
สลัดอ่อนว่ะ
อ่อนแล้วว่าแซ่บ
เจ้า
อ่ะ
น่า
สาวสิบค่าเขียวก่อน
ข้าก็ให้มันข้าก่อน ลื่นเลย
อ๋อ
เป็นจั่งใด ตับหวานคือเขาเจ้าว่าอยู่บ่
จะกินได้บ่ตาม
หาเจ้าแล้วกินโซ่พี่น้อง
อืม
อืมแซ่บแซ่บ
มาโซ่พี่น้องนะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ สุดยอดสุดยอด
สุดยอดยังแต่ปลาย
อืม
ตานี่นะมาเอินนะ
เนี่ยเพชรแต่ว่า
เผ็ดว่ะ
อืม
อยู่ในแจ่วซุเพิ่นน่ะ
เพชรลีเจีย จมยาพันต้นน้ำตาพันมาเยอะ
เพชรน่ะมา อืม
หาสักจีกินน้ำหนังขวบมาเยอะ ด่าหน้าก็ได้เจีย
แนวใดก็ได้ คำเดียวรู้เรื่องจักทีมา
ตามหอยอเด้อพี่น้อง
ตามนี้นะ
แม่เลี้ยงเอาเฮ็ดบัดนี้คำที่สามบัดนี้
ตับหอยอ
หอมหน่อยนี่เหรอ
อ่ะฮากาชิยอยอกันบ่หอยอหรอกนะให้กินแต่ยอ
ตับห่อยอ ยอห่อผักอันนี้น่ะบ่เห็นฮอดผัก
ภาษาคือบ่มา
แจ่วแจ่ว เป็นได้บ่ปาน
บีบี
ก็อร่อยอะครับ
เบิ่งจากทรงผมแล้วกินขาด
เอามา แม่ไผบอก
บ่อยากน้ำมาซื้อแล้วว่ะ
ก็กินน้ำด้วยพี่น้อง
ก่อนไงก็
บ่ป่วงห่อพี่น้องมื้อนี้
ใช่
แซ่บและเผ็ด
จับหลายๆดีกว่าแจ่วน่ะ
ขอเอาไปเปลี่ยน
อืมใส่ผักหลายหมด
เจียวเพชรแห้งเลย
อืม
เจียวขวดเพชรเลย
เอาไปแน่นี่
มีแต่ผีดิบเนาะพี่น้องเนาะ ผีดิบหลายแถวนี้พี่น้อง
มาสาวลองมาจูให้พี่น้องมึงดู
โอ้ย
พี่น้องเนี่ยซะหน่อยเพิ่นหลินมีเพิ่นหยอกกับพวงนี่แหละ
สบายดีนะพี่น้อง
ซะหน่อย
ตับน่ะคักได้ตับน่ะ
เพิ่นตีมีดถือมือเพิ่น
ตับของแท้พี่น้อง
บอกอ่อนบอกอ่อนว่ะ
ตับข่วยนี่
พ่วงเฮ็ดมันว่าพ่วงเฮ็ดเลือดออก
ตับควาย
ตับข่วยได้พี่น้อง
มันบอก
ตีตัวตักงัว
หัวเสียข่วยแล้วเบิ่ง
แม่นบ่
ผู้ไปซื้อกับผู้กินอ้าวเถียงกันบัดนี้
คำตับหัวมันสิได้มันสิบ่ซ้ำ
กินตำหงอิ่มเลยนะ
โอ้ยแม่ตับสด
ปลาหมูไม่ห่อมันเนี่ย
เสียงเพลงพี่น้องจะสิได้หรือบ่ยามมันเขาเนี่ยมวนแท้คุ้มซะที
เพลงก็ยาแล้วม่วน น่าเห็นน่ะ ขนาดมีเรื่องยังม่วนจนลุง
เจือ
สครีมคำใหญ่ๆเด้อบัดนี้พี่น้อง
หอนทองกินขาวลองทองน้ำ
เพิ่นก็สู้บ่ปานบ่ได้อันนี้น่ะ สายจุบ่อยู่เพราะคนเนาะ <laughs> มีแต่มือใหม่โอ้แม่ใหญ่น้อยพี่น้อง
มือใหม่แน่งอได้คือบ่หองในงอ
มาครับ
อยู่ในเหือน
สายไม่เรียกครับ
อยู่ในเหือน
เป็นจั่งใดบัดนี้
นี่
มันเป็นแห้ง
<laughs> คำแรกรู้เรื่องเลยแต่ละคนน่ะ
บ่หมพริกเพชรเลยเนาะ บางครั้งผู้บ่เห็นมันจมเพียงอ่ะ
ธรรมดาแล้วก็ว่า
เยอะสายกินค่ะ
อันนี้คำหนึ่งพี่น้อง ว่า
กาแฟต้องเยอะ
บ่อยากมากินแล้วเพราะว่าแซ่บ
เอาขาวห้องท้อง
เจือ ได้ไหมเอาไว้ขัว
เอออันนี้ขัว ดาดมาแล้ว อันนี้ก็คือกัน
ตับ
เป็นอย่างนี้ตอนน่ะ
ห่อจอกะทิ
ตอนใหญ่ครับ
เรียกคนสิเห็ด
ผักเซาครีมเริ่มกิดเขากิดเขานะพี่น้องตอนทำอีกคือว่าการหนึ่งอยู่นะ
หอยหลายโหลดพักน่ะ
เออมันจังดับแบบอันนี้นะแล้วๆอันนี้
นะพี่น้องนี่นะ
มันดับกิน
ป้าแม่ใหญ่น้อยของแท้พี่น้อง
ให้พี่น้องพี่น้อยโซ่นะ
ครบทุกผัก อ่ะคำใหญ่ๆแล้วเลยบัดนี้ จ้ำแจ่วพี่น้อง
พี่น้องคุยพี่น้องคุยข้าม
คุยเป็นคุย
บอก
นี้น้ำตาแตก
อ่ะ คำที่สอง
เจ้าก็ให้มาบอกเองเด้ <laughs> แจ่วเผ็ด
ปกติสกิมบ่ค่อยกินได้พี่น้องสกิมบ่มักดอก
แซ่บ
ไม่มาหรอเออมา
แต่สกิมมันมากินโซ่
บ่ได้มากดอกมีเรื่องอะกินมันแสบ
แม่พ่อแล้วเขาบอกกินตามนะซอยสีนหาย
พ่อบอก
กินข้าวกินข้าวพักกันได้
เจ้าไหนก็เหลือแต่ศีลกันยอ
อันนี้มันไม่เหล่าข้าวนะพี่น้องเนาะ
เราข้าวลวกว่ามันจังบ่ข้าว
โอ้ไปซะ
มันจำ
แม่ แล้วไปหน้าข้างหน้าบ่
จันมัดมือพี่น้องเอ้ย
ไม่เหล่าข้าว
มัดมือจัน
ที่มาซอยโหด
จนไงอ่ะ หอตับหอยอพอละไปรีล้อได้เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย
เอาโซ่ไปข้างหลังนะ
ก็สบาย
เอาไม่ค่ะ
สดๆทางนี้ก็ดี
พี่น้องแนมเด้ออย่าเลื่อนสิเฮ็ดลองเบิ่ง
เอาตอนหน่อยให้มันรอดก่อน
เกลือมันบางพวงดู
พี่ปอบกระซื้อน่ะ <laughs> กระซื้อพี่น้องเอ้ยกระซื้อแขนคอ
สิกลายเป็นโพงแล้ว
หามาพวงกิน
สีนสิ
เฮ้ย
ซอยซอย
พอใหญ่
ซอยจืดแน่
อ่ะ
เอาลงเอา
เดี๋ยวนะไปน้ำดู นี่ มันจะจืดกินเนาะ
ซอยจืดซอยอ่ะ
ซอยซอยสำลานพี่น้องสุกแล้วซอยอีกเจือนซอยอีกร้อย
ซอยจนมานี่นะ
สิกินกับข้าวกันไป
เอาตัวอันนี้ด้วย
ขาซอยสีนะพี่น้อง บูไว้แห่งเลยหายมันวางดีกว่า สั่งดังใช้เลย มามาให้ติดตามเจียวก่อนอื่นมา
พี่น้องมาเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง
เอา
บดสิไปก็ไป
มากินจุแล้วมันอันนี้ได้ไหม วิตามินหลายเลยพี่น้อง
สิไปบทบาทได้ก็ปรึกษาหมู่ก่อนแหน่
อย่าไปฟาซิจะบ่แม่นสองกินนะพี่น้องเด้อเฮาสองแบบ เราโดนกินเทือนะ
เฮิงๆกินเทื่อนึง
ไม่กินโซ่พี่น้องซื่อนะปกติเขาสองกิน อันนี้ยังมันยังสิบ่ได้ละ
เฮิงๆเป็นกระซื้อเทื่อนึง พี่น้องเอ้ย
อ่ะแต่บ่พี่น้อง
บ่ต้องห่วงดอกลายนั่นน่ะ
จับไปจับมาอยู่หั่นแหละ
ตับบ่กล้า
เป็น
อ่ะลูกว่า
ลองดูคำหนึ่งพวก
อ้าว
กล้าตับ
คลายาม
กินโลดบัดนี้ ตัวนี้เขียมาบ่กล้า สุดยอด
ตอนนั้นบ่กล้ากิน
แซ่บพี่น้อง
3โลจับอันนี้เนี่ย73 21 21
มันเลิศมากพี่น้อง
จ้ะ สบายดีพี่น้อง กราบสวยๆ
มาจากไหนเนาะ
กินแต่
ย่างอยู่อีแม่ค่ะเอาไปขัว
ขัวได้แสบ
อ่ะดูดิมตอนไหน
เด้อกินอันนี้ได้พี่น้อง
มันเหนียว
จ้ะ อู้คุยสวยพี่มันใหญ่แท้ น้องใหญ่โพดนอกไปเลย
โอ้ข้าวซอยเอาไว้
เด้อเจียวเพียมาเจียวเพียมาใส่เลยเฮีย
เพชร
บ่เฮ็ดขุนๆใช่
บ่ใส่กับขัวลาย
โยเฮ็ดแบบ
ใส่กับขัวอยู่บ่น้ำเจียวนะ
ลืมมาจ้ะนะ
ใส่อยู่
พี่น้อง
เสียอยู่บ่เด้ออีกินได้เด้อ
โง่ไปโง่ขึ้นอยู่หัวตัวน่ะ
ขาวโย่
โง่ไปโง่ขึ้นอยู่
ไล่แต่สองคนอยู่บ่เมื่อ
หางอบอ่ะ
เอามาแล้วเอาค่ะแล้วโง่ไปอีก
ไล่เมื่อไหร่บ่ให้ผูกงูมันคือเก่า
พี่น้อง
เพียมามาขาแค่นั้นนี่นะ
เรื่องกับพุ่นขึ้น มาแล้วแก่กินข้าว
มาเด้อจุ ในพี่น้องตัดนะสดๆ
ซอยจุซอยจุจำแก้ว มาแม่สิดิบนะ
ในพี่น้อง โอ้ยมันยังเรื่องเห็ดเดียว สับสีแหง
แล้วตอนใหญ่ๆนะ
เออ ไปแล้วกินแล้วก็ไปท้องไอ้เนาะ
โล7,000
พวกเงินเหลือซื้อเว็บสีไม่เด้อ เงินจะผ่าน แล้วก็จะเอาให้ดอกเงินต้นอ่ะ อุ้ยเพิ่นนะพี่น้องอยากแต่บ่ได้เสียอยู่บ่น้อพี่น้องทั้งหลาย
ก่อนจะขอบคุณกินไปแป้งไว้กินขอบคุณครับพี่น้อง
อืม
นี่พี่น้อง
หมูจ้าของหิว
มีเรื่องจอดตอนใหญ่โพดตอนสีแหง พี่สีแหงเลย
ขอสีได้ไปย่างเมื่อไรดิมา
เอาไปย่าง
ดีในพักเรือ
อันได้ฉันน่ะ
โยนบ่หับ
มาซับ
เออมันโยนมันหับอะ นี่ได้พี่น้องไป
ฮะ
พักก็ได้ ร้ายแต่แท้เหลือกินซ้ำเลย
ว่าย้ายสิไปเบิ่งอันนี้คลิปก่อน
ไปใส่นอ
เบิ่งคลิปก่อน
ที่กระปุ่นบ่หมดแรง
เกี่ยวกับปุ่น
บ่ไหวแฮง
กินแบบก็ไปย่างคลิปเออ
ก็อดทนกินอยู่เพื่อพี่น้องนะ
เพื่อพี่น้องเพื่อพี่น้องยังบ่อยากให้กินเลยดิบ
มีดข่อยก็หายบัดนี้
พี่น้องบ่อยากให้กินดิบว่ะ เอาพี่น้องทำสุดท้ายเด้อ ให้ไปกินเอาเลยมัน แซ่บๆพี่น้อง
จะกิน ซอยค่ะตอนลำบากเด้อสะแหลงมาพี่น้อง
ตับเด้อ
อู้กินแล้วนะตามน่ะ
กิน กินเลยต้อง เฮ็ดสูตรอัน
มื้ออื่นไปอยู่บ่เรื่อยได้
จ้ะไปหาหมูผ้าไป
ทางมาส่ง
บ่ส่งเราเว้า
บ้าง
สวัสดีพี่น้องมาแต่ว่า
โอ้ยอันมาซะละ
มาแต่ตลาดซื้อพวกผักยังมาไว้
อันนี้ สีอย่างร้ายอยู่ได้อีเมียเอาเข้าไปขัวเด้มึงว่าบ่มีไผมากิน ก็มาแต่ตลาดบางเลคือกันเนาะ พี่น้อง ม่วนแฮะนี่สนามอ่ะแม่
มาแม่สนาม
ได้ซื้อร้านเนาะ
อยากซื้อร้านเนี่ยอยู่กับเพื่อนบ่หลาย
เดี๋ยว
ไปผู้เดียว
ไปซื้ออันนี้ไปแกง
แล้วพี่น้อง มาเถอะละคนนี่แหละพี่น้อง มีเรื่อง
ตับ
เจ้าสิกินบ่ซะนะ
นะ ร่างมึงโย
ใส่ผสมเราสิกินอยู่บ่ใช่แล้วกินมากินสิ
ให้ไปทง
บ่าวถ่าได้ผสม
กินได้ดิ
เอาแล้วมาดูบ่สง
แล้วกินบ่ไปเออแล้วมาเนี่ย ยังร้ายนะ
เออนี่ซอยนาเถอะตาม
โอ้ยตับมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เบอร์สิไปเออแล้วมากินน้ำ บ่าวถ่า
แล้วสิพาไปหาอยู่บ่แม่งแข็งเลย
เออไปนำกันเลย
ไปจนดับปลาพี่น้อง
จะซื้อกองนึงให้แม่กัน
ทีม
50ผ้ากะได้ยังมีตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลย
เออ
ทีมงานใส่ละเขาปลายามใดดับบ่นะ
แล้วอยู่เพื่อนบ่ประสงค์นะชนะ
อยู่
อ่อนไปใส่วะ
บ่หา
ใส่กับหัวอยู่
ใส่ ใส่แหละ แซ่บบ่แหละ ไปเบิ่งซะแหละกินสักขีมันอิ่มแล้ว
ทำ
สิกินขัวมื้อแลง
ออกนัวๆบ่แหละ
ตับนะ
ตับน่ะ
ไปกินตับ
มันหวานเลยสนาย
หวาน
ไหลลงปีก
เลยเอาอีกบ่สินะมันสิไปเอามาใหายตอนใหญ่
เบิ่ง
กินมันก่อนนะ
ดีมดีมแล้ว
มันไหวกินกับปุ่นมาแรงกินนะ สะแหละกินบ่ไปเออบ่ส่งกันแป๊บนึง
ไปเด้อพี่น้อง
กันอย่างเราบ่มาอยู่ตัวเฮ็ดนี่
มีขี้มันสอดตามไหน
ตัวเฮ็ดขีดอย่างเราบ่มา
มามาค่ะมาแต่แม่กินจุอันซิต่อ
พี่น้องมาสู่มือกับ ตับ <laughs> บาเท้าเด้อค่ะน่ะสาวสีเด้อค่ะไม่อยากบาเท้า สาวสีแล้วบ่กินคำใหญ่เด้อสาวสีแล้ววะ พี่น้องเบิ่ง
อย่าโมโหบัวมันนี่
แม่แม่
บ่ล่ะเปิดประสงค์โอ้เอามาแต่ใส่เพิ่นวะ แซ่บบ่ บ่าวเฒ่าบ่าวดอนก็มาบัดนี้อ้าว บ่าวดอนก็มาแต่ยามจันทร์พี่น้อง
ได้บ่ได้บ่จัน
อ้าวบ่าวเฒ่ามาเลยเด้อแม่เด้อ บ่าวเฒ่าสิเฮ็ดให้กินเบิ่งกินได้แล้วบ่บ่ซงตะกี้คือกินบ่ได้
ได้อยู
เอากินเพชรบ่จ้ะบ่จ้ะ
่
เผ็ดได้เจียวนะ
เนาะ
สีดปลาหน้าเลิกแหละ
บ่ชอบต้องข่อยบ่ชง
หึ
บ่ชอบต้องข่อยแท้
โทรศัพท์
อยู่เผ็ดแล้วมันอยากตาป้า
ธรรมดา มันแกะข้าวเพลง
อืม
วิหนาวดู
เป็นไง
หือ
เพชรอยู่
เป็นไง
อืม อืม
นี่เจ้าสีหนังหัวขวัญน่ะ
พักก็เต็ม สิบ สาวสี
เจ้าสีหนังหัวขวัญภาษาเพชรอยู่บ่
คือแห้งเลยสาวสีนะ
เป็นแห้งเลย
คือใหญ่ว่าถามแล้วพี่น้อง
อืมใช่องค์ดอนเด้
เดี๋ยวพักกับสิบสนิทเต็มกระโตงหันนะ
ใช่องค์ดอนเด้
ได้พอมากไหม
มาเฮ้ย
มาแม่พญาดอน
เนี่ยเนื้องัวสดๆเลย
เอาไปได้มัดหนึ่ง
สายจุ
ตับกับสดๆ
อืม
สีน่ะง่ายเนาะ
สุยดู ก็แหละ
สีอาหารค้างเนาะ
หืม
เนาะพี่
หัวแซ่บๆปีกนี่กันนัว
เบิ่ง
ก็คืออยาก
ตามอีกเจือ
ป้าตับหัวยอสะแหละนะพี่น้อง
ค้าลายอยู่นี่นะ
ตามหอสี
โอ้ย
อาคาลายๆมันซอยบางๆแล้วขัวสำลานะคืออยาก
พักนะ พักละลายนั่นแหละ
เอาเขาน้ำล้างพังแล้วบ่ล้มปากเนี่ย
พี่น้องมามาพี่น้องมามา
น้ำลายแตกอยู่ของ
มาจุน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แต่บุกจุนได้ใช่
โอ้เขาจะกินเป็นตอนเลย
โดโด อ่า
ปาไปเลยนี่เลย
เออพี่น้อง
แบบนี้
บ่ต้องห่วง
สายหลาไม่แข็งก็ตกกระเจียว
สิแล อีสิแลเฮ็ดเบิ่ง
เฮ็ดรอดจะโซ่แล้ว ขนาดเห็นอยู่บ่อันพี่จ๋าพาซิมแห่งกินตอนใหญ่ๆน่ะ
มื้ออื่น มื้ออื่นไปทางใดลงห้วยเหือบ่มื้อ
ใหญ่กว่านี้
เออไปใส่กับข้าวเลย
ไปทางไหนก็ไปทำชายละพาไป <laughs> ผ่านพาไป
มื้ออื่นไผหัวหน้าทีม องค์ดอนไปอยู่บ่
ไป
หือ
พี่น้อง
อื
ตามหนาบ้านวะ
ม อืม
มาจั่วๆตับสดอยู่บ่ตั้ม
สดหันไรเบิ่งนะฉะนั้นน่ะ เขาจะห้ากับขาหัวใหม่ๆได้ของมัน มีถึงมือบวงตีบวงตีมาเลยพี่น้องมามา
ใส่อิงอิง
อีหลายอิงอิง
ได้บัวละพานะเบิ่งทรง
อืม
ทั้งแห้งอรู้
มาอีหลายอีหลายอาบน้ำเลยสบายดีก่อน นมมือ นมมือก่อน <laughs> อารมณ์บ่ดีพี่น้องมีถึงมือเลือดออก
อืมเพิ่นไหน ใครมันมีถือมือ
แล้วตัวเขาว่าสิหมู เนี่ย สอน
สินโซดค่ะกะดี
กูก็
กดบ่ได้
นั่งกันกับตัวก่อน กันไทย
มุนเลยแหละ
นี่ก็ว่าสิ มาตัดตลาด
อันใหญ่บ่
เลี้ยงหัวเขา มาเรียกกันบ่ได้
เนาะ
ป้าเจแหละเห็นแล้ว
ตีนขา
อะไรกินทางเดียวได้เนี่ยนั่น
เป็นเมียมะนางให้แม่หากำลังใจผัวกินได้มันแย่
มา
อ้าว
ได้
เฮ็ดเลย
บอกว่าให้กินเบียร์ยังกิน
ให้บ่ให้
บอกกินน้ำ
อ้าวอ้าว
ปลา
ให้บ่าทาเก็บ
ที่แดดบัดนี้
อีกจุอีกว่าพี่น้องยามแรกก็เสียงวุ่นวันวุ่นวันเด้อพี่น้อง
บัดนึงเนาะ
ทั้งเปิดตู้ทั้งมวล
ใหญ่ดีกินตัวนี้ได้ให้กัน
โอ้ยไปทอบางหาง
เด้เขา
จะ
ขาวเท่าไหร่ไหน
คนลุยกะทิแล้วก่อน
กับปนยังตกไก่เด้อปน
เอามา บาวเพชรเนี่ย บาวสูง ขนาดตัวแนวคันหน้า ค่ะพี่น้องสแลกะเฮ็ด
ใส่แนวแกะข้าว
อืม
ซูมเด้อ
เอาหน้าขีบไปก่อนก่อนแหละ จบขีบไปก่อนจบขีบไปก่อนเลยคำนี้
คำสุดท้ายเพื่อ FC ทุกคน
เออ อือหือถ้าขีบนี่ยอมเด้อพี่น้องเด้อขออภัยเพราะว่ากินบ่ได้เนาะแหม่ภาษาซีกันนางหนาแดง
เนาะ คำสุดท้าย
บ๊ายบายแหละ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้อง
กดแชร์กดติดตามให้คุณสาวคุณสั่งบาเด้อพี่น้อง
สองสแลบนา012สักคิว19อู้ยหนังงดสดๆเด้อพี่น้องเด้อจวดเลยวันนี้แสบคักปัญญัง <laughs> บ๊ายบายนะคะ